นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องแรงพิศวาสตอนที่หก พี่วินต้องสัญญากับหนูนิดนะคะ ว่าพี่วินจะไม่ขืนใจหนู จะรักหนู และทำให้หนูรัก จนกว่าเราจะแต่งงานกัน พี่วินทำให้หนูนิดหน่อยได้ไหมคะ คำขอร้องของรัฐาทำให้วินเซนต์นิ่งอึ้งไป หญิงสาวในอ้อมกอดของเขาฉลาดมากที่กล้าขอกับเขาแบบนี้ นี่ขนาดว่าเธอยังหลับ เขายังแทบจะอดใจไม่ไหว แล้วสดสดสวยๆแบบนี้อยู่ตรงหน้าเขาแท้ๆ เขาจะอดใจไหวได้อย่างไรกัน ได้ไหมคะ เธอถามย้ำ และมันทำให้เขาต้องยินยอม จ้ะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ขืนใจหนูนิด เขาจำยอมให้กับมารยาหญิง และไหวพริบการเอาตัวรอดของเธอ นับว่าฉลาดมากเลยทีเดียวที่กล้าขอ และเขาก็กล้าให้ รัฐายกมือขึ้นไหว้เขา ช่างน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน เขาหอมแก้มยุยๆนั้นดังฟอด แม้บัดนี้ดวงหน้างดงามจะเลอะเครื่องสำอางไปหมด แต่ก็ยังน่ามอง น่าสัมผัส ไปอาบน้ำสิจ๊ะ ป้าชมแกกำลังทำอาหารเช้าให้เรา ป้าชม ก็คนที่เปลี่ยนชุดให้หนูนิดไงคะ เธอถึงบางอ้อ เธอไม่ได้คิดไปเอง ว่าเขาคงไม่ได้ทำอะไรเธอ เพราะเธอไม่ได้เจ็บอะไรเลย พอรู้ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษมากพอ มันยิ่งทำให้เธอวางใจเขามากยิ่งขึ้น ในที่สุดวินเซนต์ก็ลุกขึ้นก่อน เขาอุ้มร่างอ่อนแอนไปวางในห้องน้ำ ทีแรกเธอก็ตกใจ แต่พอเขาแค่วางเธอลงแล้วฮัมเพลงออกไปเธอก็โล่งใจขึ้นมาก หารู้ไม่ว่าวินเซนต์รู้สึกหงุดหงิดใจมาก ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถทำตามที่สัญญากับเธอเอาไว้ได้นานแค่ไหน เธออยากแต่งงาน อยากให้ความบริสุทธิ์กับชายคนรัก แล้วเขาจะทำอย่างไร ในเมื่อเขายังมีปรียดาอยู่มันน่าแค้นใจนัก อาหารกลางวันดูละลานตาสำหรับ คนที่ชอบอาหารจานเดียว แต่ป้าชมกลับทำอาหารให้เธอเยอะมาก โดยเฉพาะแกงเขียวหวานกับขนมจีน มันอร่อยรสเลิศที่สุด ป้าชมชอบพูดจานุ่มๆ ทำให้เธอยิ้มได้อย่างไม่เคร่งเครียด กับการถูกจับตัวมา วินเซนต์ยังคงนั่งอยู่ข้างๆเธอ เขาเท้าคางมองเธออย่างมีความสุข ดีใจที่ได้เห็นเธอยิ้มได้ เขาดื่มกาแฟเป็นส่วนมาก และนึกเสียดายที่เขาจะต้องไปทำงานในวันนี้ พอหมดมื้อเช้า วินเซนต์จำเป็นต้องไปทำงาน ยังพอมีเวลาจึงพารัฐาเดินออกมาเพื่อทำความรู้จักกับลุงจิต ซึ่งเป็นคนสวน แก่ๆแล้ว เป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของพ่อของเขาก่อนจะพามาดูสระว่ายน้ำที่มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนัก และที่สำคัญผู้คุมร่างใหญ่ที่คอยเฝ้าไม่ให้เธอคิดหนีไปจากเขาได้ และเรื่องนี้มันทำให้เธอไม่พอใจเขาที่เขาทำราวกับเธอเป็นนักโทษ พอเธอเห็นทอมเอาเสื้อสูทมาให้เขาเธอก็ถาม จะไปทำงานหรือคะ เธอถามเขายังไม่ใส่ใจ แต่เขากลับดีใจที่เธอถาม จ้ะ เอาไว้หนูนิดทำตัวน่ารักน่ารัก แล้วพี่จะพาไปทำงานด้วยกัน โอเคไหมจ๊ะ เธอไม่ได้ตอบรับเขาเหมือนไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ทำไมต้องยึดโทรศัพท์ของหนูนิดด้วยล่ะคะ ไม่กลัวหนูนิดจะเหงาหรอคะ คำพูดของคนตัวเล็กฟังดูอ่อนอ้อน มีหรือเขาจะไม่ใจอ่อน ในเมื่อได้เธอมากอด ได้เธอมากกกอดแทบคลั่ง แต่เขาไม่ควรจะใจดีกับเธอมากเกินไป จึงประคองแก้มนวลขึ้นมาสบตา เอาไว้ให้หนูนิดทำตัวน่ารักน่ารัก ไม่ดื้อ ไม่ซนกับพี่วิน แล้วพี่จะยอมตามใจหนูนิดให้หมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะ เขาบอกทั้งยังสบตาเธออย่างอ่อนโยน แต่คนฟังกลับทำหน้าผิดหวังที่สุด ที่เขาไม่ยอมหลวมตัวกับเธอเลยหรือนี่ อุตส่าห์ทำอ้อนให้หลงกลแล้วเชียว สุดท้ายเขาก็ยอมปล่อยมือ ดึงเธอเข้ามากอด แล้วจงใจหอมแก้มยุยๆของเธอดังฟอด ขอแค่นี้ก่อนนะ ชื่นใจแล้วจึงบอกเธอว่าอย่างนั้น หญิงสาวตัวแข็งทื่อรู้สึกแปลกใหม่ที่ต้องยอมรับในสิ่งที่วินเซนต์ทำกับเธอ เขาจูงมือพารัฐาไปที่รถของเขาเหมือนให้เธอคอยทำหน้าที่ของภรรยาที่ส่งสามีไปทำงานอย่างไรอย่างนั้น เมื่อเขาไปแล้วรัฐาก็ได้แต่ถอนใจ เขาเป็นคนสุภาพน่ารักต่อหน้าเธอ แต่ไม่รู้ว่าลับหลังจะเป็นคนอย่างไร เธอมองไปรอบๆ พยายามยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ ถ้าคิดในแง่ดี อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ข่มขู่เธอจนน่ากลัวเหมือนที่เคยเป็นในข่าว และผู้คนที่มีอยู่รอบกายเธอก็เป็นคนดีทั้งนั้น บางทีเธอควรจะทำความรู้จักกับคนพวกนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะดีที่สุด ฝั่งทางด้านของวินเซนต์เขารีบทำงานและพยายามทำให้ตนเองมีสมาธิอยู่กับงาน ไม่ยอมให้รัฐามาทำให้เขาเสียสมาธิง่ายๆ แต่พอตั้งใจจะทำงานได้ไม่นาน ประตูห้องทำงานก็ถูกเปิดออกอย่างไม่มีมารยาท วินเซนต์ขมวดคิ้วที่เห็นคนมา คนมาเยือน ซึ่งเป็นสาวเปรี้ยวหุ่นสะโอดสะอง วินขา ขามาไม่รู้กี่ขา แต่เธอก็ถลาเข้าหาเขา ไม่สนใจเลขาสาวหน้าห้องของวินเซนต์ที่ทำหน้ายุ่งยากใจเพราะกลัวว่าเขาจะเอาเรื่อง ดิฉันบอกคุณจิตราแล้วนะคะ ว่าคุณไม่รับแขกแต่เธอไม่ฟังเลย เลขาของเขาบอกเสียงอ่อย และเขาก็เข้าใจดี ไม่เป็นไร เธอออกไปทำงานต่อเถอะ เขาบอกออกมาสีหน้าไม่ได้แสดงความรำคาญอะไร ส่วนจิตราในชุดสีแดง คอกว้างจนเห็นไปถึงไหนๆ ก็รีบเข้ามาหาหวานใจของตนเอง คุณวิน จิตราคิดถึงคุณจังเลยค่ะ เขาทำสีหน้าเบื่อนิดๆ แต่ยังยอมให้จิตราย่อตัวลงนั่งบนเท้าแขนเก้าอี้ของเขา หล่อนก้มลงมากอดคอแกร่ง นัวเนียหอมแก้มเขา อวดหน้าอกหน้าใจคับซีที่ล้นทะลัก ชนิดน้ำลายสอ แต่ตอนนี้เขากลับไม่มีอารมณ์กับของเก่าที่เขาเบื่อ มีอะไรจิตรา อยากได้อะไรบอกมาสิ สุดหล่อตัดบท จิตตายิ้มหวาน และสบตากับเขาอย่างจริตจะก้าน จิตตา อยากย้ายไปอยู่ที่บ้านของคุณจะได้ไหมคะ เสียงออดอ้อนออซ้อทำให้เขานึกอะไรดีๆได้ ในที่สุดเขาก็ยิ้มกริ่ม ใช้นิ้วชี้เชยคางเธอ ให้ใบหน้าสวยคมขึ้นมาสบตากับเขา ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ จิตตาได้ยินคำอนุญาตก็กรี๊ดในลำคออย่างดีอกดีใจ หล่อนหอมแก้มเขาดังฟอดฟอดทั้งสองแก้ม ไปเตรียม ไปเตรียมเก็บข้าวของของเธอ เตรียมไปอยู่ที่บ้านของฉันได้เลย ตอนเย็นฉันจะไปรับ เขาบอกอย่างอารมณ์ดี จิตตาส่งเสียงกรี๊ดกราด กระโดดหยองแหยง รีบกลับออกไปจากห้องของเขาทันที เพื่อไปเก็บสมบัติพัสถานส่วนตัว ขณะที่คนอนุญาตยังคงยิ้มด้วยความสะใจ คราวนี้เขาก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันเหนื่อยมากนัก ปล่อยให้สองเมียจัดการกันเองก็แล้วกัน จบแล้วนะคะ แรมพิศวาสตอนที่หกเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าไม่ชอบอย่าเพิ่งอะไรนะคะ ก็มันเป็นผลกับตาเนอะ ทุกวันนี้ตาก็แทบจะไม่มีคนฟังคนชมแล้วเนาะ ยิ่งคุณไปอะไรอีกตาก็ยิ่งเศร้ามากกว่าเดิมนะคะ ก็บางทีเราต้องแต่งนิยายให้มันน่าติดตามเนาะ จะเขียนเดิมๆซ้ำๆคุณก็อาจจะเบื่อได้นะคะ ถ้าคุณไม่ชอบเนื้อเรื่อง ก็ปล่อยให้ความไม่ชอบนั้นยังคงอยู่ แต่ว่าอย่ากดอันไลค์เลยนะคะ ตาขอละ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ตายังตอบไม่ได้เนอะว่าตาเขียนนิยายกี่ตอนเนอะ นิยายเรื่องนี้มีกี่ตอนแต่ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันเท่าที่มีเวลานะคะ อาจจะลงสองตอนบ้างสามตอนบ้างเท่าที่มีเวลาเนอะ เพราะเรื่องนี้เขียนยากค่ะ ก็ถ้ามีอะไรก็เห็นเองอะค่ะ กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลาตาลงนิยายจะได้รู้เนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ